ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up มาครับ เทียริส Dream Chaser ทีมสอง ก็พูดตรงๆเลยแล้วกันทีมสองค่อนข้างซึมครับ หลายตัวมากๆ ซึมหลายๆตัวมากๆครับ เอ่อ ไม่เสียเวลาแล้วกันเริ่มเลย <laughs> ตัวแรกครับสเวตโควิดครับ นอกจากจะลิงก์ยากและ stat ยังกระโปกหมาอีกก็แน่นอนครับ มันก็ต้องอยู่ในจุดกระโปกหมาอยู่แล้วครับผม ถัดมาอีกตัวครับเอวีย่าครับ skill move สี่ weak foot ห้าครับ aerial ทองยิงเลียดกระโปกหมาแน่นอนอยู่แล้วครับ แล้วก็ตัวเขียวอีกตัวก็คือโมเรโนเซนเตอร์วิ่ง แปดห้า กระโปกหมาครับ ไปสามกระโปกหมาแล้วนะ แก๊งเขียวเราไปสามกระโปกหมานะครับผม ถัดมาที่สีส้มครับตัวแรกครับ ไอ้ต่อปาเรเดสไอ้เหี้ยไอ้ต่อปาเรเดสนี่ก็ทรงแบบเซนเตอร์แบ็กทั่วไปครับนะ ใช้งานได้แต่ เอ ไอ ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรครับก็ ไอ้เหี้ยถ้าจะใช้ก็ฝืนใช้อ่ะ ก็คืออย่างน้อยก็วิ่ง แปดแปด def เก้าสิบ ครับนะก็ยังมีวิ่งกับอ่า def ที่ยังพอแบกได้ intercept นะ แล้วก็ถัดมาครับผมนะวีดราครับผมวีดราแน่นอนครับกระโปกหมาแน่นอนครับยิงเรียดกับปั่นทองแถม สี่สี่ คือไม่ต้องสืบครับนะ นักเตะตัวรุก สี่สี่ ตอนนี้นี่คือเอ่อโยนไปกระโปกหมาได้เลยครับผมนะ ถัดมาตัวต่อมาครับเปรโดครับได้ติกิตากะกับปั่นทองตัวนี้ยังพอ ไอ้แว่นกับปิว ตัวนี้ยังพอใช้ได้อยู่ผมว่ากลางๆครับอย่างน้อยความเร็วโอเค ยิงบอลได้แล้วก็จ่ายบอลดี dribbling ดีครับแล้วก็ติกิตาก้ากับปั่นทองก็ได้ใช้อยู่สำหรับ ปีกก็ได้ใช้ติกิตาก้านี่ริมเส้นนี่ได้ใช้อยู่แล้วตรงกลางก็ได้ใช้ครับแล้วก็ปั่นทองก็ดีแต่จริงๆถ้าให้ดีกว่านี้เป็น rapid เป็น quick step ดีกว่า อย่างน้อยก็ได้weak foot ห้าครับสำหรับเปรโดนะจ๊ะ ถัดมาครับเฉอคิเฉอคินี่กระโปกหมาครับห้าห้าจริงนะแต่ stat ไม่ดีครับแถมวิ่ง แปดห้า อีกต่างหากโห take diff กับ trickster นี่ก็กากเลยครับไปครับกระโปกหมาครับ ต่อมาลาสันลาสันนี่ผมว่า ยิงกากครับแล้วก็ def กาก แต่ว่าได้เรื่องของเอ่อ การจ่ายบอลกับ dribbling เป็นทรงแบบเร็ว dribbling passing ครับเป็นทรงแบบ feel feel แบบ feel feel เดยองอ่ะ feel feel เดยองแต่เป็นเดยองสี่สี่ก็ฝืนใช้ได้ครับนะ play style ยังโอเคอยู่ครับ ถัดมาครับคูโบะคูโบะสี่ห้าเหมือนกันแต่เป็นปั่นทองกับอ่ายิงเรียดทองแต่เสือกยิงไม่ดีครับนะ stat ยิงไม่ค่อยดีแต่เร็วอยู่แล้วก็ dribbling ดี passing กลางๆครับแต่ยิงไม่ค่อยดีครับแต่ว่ามี playstyle ยิงสองอันนะคูโบะผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยเท่าไหร่ ถัดมาครับเดลิดประการหลังแห่งแมนยูตัวนี้ playstyle ดีนะบล็อกทองกับ anticipate ทองครับแต่ว่าวิ่งไม่ค่อยเร็ว แปดสิบห้า แต่ถือว่าผ่านเคนขั้นต่ำแล้วก็ defense กับ physical ดีมากครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองตัวนี้ผมว่าจะกลางๆเพราะความเร็วไม่ดี ที่เหลือพอได้เดลิด ถัดมาครับเบนตันกูครับเบนตันกูก็ทรง ทรงแบบไอ้แค่แบบทรงเดยองอีกแล้วอะทรงแบบ defense พอได้เร็วแล้วก็สายแบบ dribbling passing ครับแต่ยิงไม่ได้เลยเหมือนเดิมครับทรงเดยองเบนตันคูไอ้เหี้ยไปสี่สี่อีกต่างหากไป ทรงเดยอง <laughs> ถัดมาครับผมขอเป็นตัวหญิงก่อนแล้วกันนะขอเป็นตัวหญิงก่อนแล้วกันครับผมนะตัวแรกก็เป็นหวีเออครับหวีเออได้ incisive กับ ping pass ก็เป็น ซี เอ เอ็ม สายจ่ายบอลนะแต่วิ่งไม่ค่อยเร็วได้ weak foot ห้าครับผมนะแต่ มาดริดแม่งไม่มีตัวลิงก์เลยมีอยู่ตัวหนึ่งไอ้เหี้ยเอาไปฝืนใช้แล้วกันเป็นสายจ่ายบอลล้วนเลยครับนะสำหรับหวีเออนะครับ ถัดมาตัวที่สองครับแข็งกว่า แข็งกว่าก็ทรงคล้ายๆหวีเออครับมียิงแรงแต่ก็ยิงไม่ดีครับ dribbling passing เหมือนเดิมไป เหี้ยแข็งกว่า ถัดมาตัวที่สามแม็กกะบิแม็กกะบิได้ whipped pass กับสไลด์ทอง use rate ไปหนึ่งครับ whipped pass ใช้ได้ถ้าเป็นปีกเปิดครับแต่ความเร็วก็ไม่ดีจีจ้าอะไรทั่วไปไปไอ้เหี้ย ไปฝืนใช้ได้ stat ผ่านครับแต่ว่าไม่ได้ดีหรอกไอ้เหี้ยเอาจริงกระโปงหมาไปเลยก็ได้ไปไอ้เหี้ยอยากเอาไว้กระโปงหมาวะ ถัดมาตัวต่อไปก็แน่นอนว่าต้องเป็นชอลกองหน้าสี่สี่ก็โยนไปได้เลยครับกระโปงหมา rate เยอะไม่มีประโยชน์ครับกระโปงหมาครับไอ้เหี้ย ถัดมาตัวต่อมาก็เป็นหลีนาดครับหลีนาดนี่ความเร็วไอ้ความเร็วนี่ผ่านขั้นต่ำ jockey กับ anticipate ทองโอเค defense กับ physical ดีฟิลฟิลเดลิทเนี่ยแหละก็ฟิลฟิลเดลิทเนี่ยแหละหลีนาดครับ แล้วก็สุดท้ายครับสำหรับตัวหญิงครับดีอันนี่ตัวนี้ดีครับตัวนี้ดีเลยห้าห้าความเร็วดียิงบอลดีจ่ายบอลดีเลี้ยงบอลดีได้ trivela กับ quick step สอง playstyle ดีแถมเล่น เอส ที ได้ด้วยครับตัวนี้ดีเลยเก่งแต่ไม่ end game แน่นอน stat ยังไม่อั้นครับตัวนี้เก่งอยู่เดียนี่ถือว่าเป็นของดีในตัวในแก๊งตัวหญิง เอ่อ ถัดมาฮีโร่ต่อแล้วกันครับฮีโร่ฮีโร่เรามี เหมือนมันหายไปไหนตัวนึงป่าวะ ฮีโร่อ๋อเดี๋ยวผมเพิ่มไอ้นี่ แม็กมานามาน แม็กมานามาน แล้วก็ใครอีกตัวหนึ่งวะฮีโร่ไอ้เหี้ย เคเบอร์ เคเบอร์เขียนยังไงวะ มัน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 เป็นตัว B แบบแปลกๆอะเคเบอร์ มันเขียนยังไงวะ อันนี้นะไอ้เหี้ยตัว B แบบแปลกๆกูไม่รู้ตัวเรียกตัวอะไรเหมือนกันครับอ่ะเริ่มที่มึงก่อนเลยแล้วกันเคเบอร์เคเบอร์นี่ stat นี่ผ่านเลยนะ stat นี่โอเคเลยครับ dribbling passing ยิงพอได้ไม่ค่อยดี defense physical พอก็เป็นแบบ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ตัวเชื่อมแต่ play style ดีนะสำหรับเคเบอร์ครับติกิตาก้าปิงไอ้ติกิตาก้า incisive pass แล้วก็ปั่นทองครับแต่มาตกม้าตายตรง สี่สี่นี่แหละเคเบอร์ผมว่าตัวนี้ให้กลางๆแล้วกันมาตกม้าตายตรง สี่สี่ ครับแล้วแม่งลิงยากด้วย ลิงยากด้วยไม่ค่อยมีตัวเชื่อมเหมือนครับ ถัดมาครับผมนะแฮร์รี่คิวยี่แฮร์รี่คิวสี่สี่มียิงแรงกับทีเวล่ายี่ทีเวล่าดีอยู่ยิงแรง ใช้ยากครับแต่ stat ดีนะแฮร์รี่คีวิวแต่ว่า สี่สี่ นี่ตกม้าตายแถม play style ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะ ผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อย work หรอกทุกวันนี้มีปีกที่ดีกว่านี้เยอะครับไอ้เหี้ย ถัดมาครับผมอีวานโคโดบาเซนเตอร์แบ็กตัวเล็กปกติจะมีจุดเด่นที่เรื่องของความเร็วแต่ความเร็วก็มาแค่ แปดแปด ครับนะก็คานาวาโล ที วาย อะไรก็ทรงประมาณนี้ครับนะก็ใช้ได้อย่างน้อยความเร็ว แปดแปด defense กับ physical ขึ้นหลัก เก้าสิบ แถม play style นี่โอเคอยู่แต่ว่า ไม่ไม่จวดไม่จ้าบแล้วกันครับนะไม่จวดไม่จ้าบแล้วก็สุดท้ายครับผมแม็กมานามานตัวนี้จะเป็นปีกก็ไม่ดีเพราะว่าค่ายิงก็กากจ่ายก็กากเป็นแบ็กก็ไม่ work เอ่อ play style ก็ไม่ def ไอตัวนี้จะไปไหนก็ไม่รู้ครับแม็กมานามานไอ้เหี้ยมีเร็วกับเลี้ยงบอลดี ที่เหลือนี่ขาดเยอะครับแม็กมานามาน ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้กันอยู่กับคีเวลไปแล้วกันครับอย่างน้อยยังได้ ห้าสี่เหี้ยแล้วก็มีลาปิด มีมาเกตกับโซชาด้วยเหรอ ใช่เหรอของทีมนี้นะ ของทีมสองนะครับ อันนั้นมันทีมหนึ่งไม่ใช่เหรอมาเกตกับโซชา เอาเฉพาะของทีมสองครับทีมหนึ่งผมผมผมเทียจัดไปแล้ว โอเคต่อ ถัดมาครับผมถัดมามาตูตัว ยู ซี แอล หน่อยแล้วกันครับนะไบลี่ก่อนเลยครับไบลี่ห้าห้านะ stat เกือบดีต้องใช้คำว่าเกือบดีครับไบยี่เฮียมีความเร็วแล้วก็ ยิงบอลกลางจ่ายบอลกลางๆไม่ถึงกับดีครับได้ quick step กับยิงเลียด ห้าห้าจริงๆผมว่าก็ไม่แย่นะเว้ยไบลี่อ่ะจริงๆครับมันถูกมากเลยนะ แต่มันถูกมากเลยนะ เร็วตรง stat อะไรก็ดีครับราคาไม่แพงด้วย เอ้ยผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเว้ยไบลี่อ่ะเฮียว่า stat มันก็แทบไม่ต่างกับดีอันนี่นะอ่อนกว่าดีอันนี่หน่อยครับไอ้เฮียแต่ได้ห้าห้าแล้วก็พรีเมียร์ลีกอ่ะผมให้มันอยู่ในเกรดเก่งแล้วกันถ้าใช้ราคาถูกดีนะไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกได้ครับราคาถูกดีแต่ก็อย่างว่าแหละตัวลุกตอนนี้แม่งแค่ตัว อี โว กับ เอส บี ซี แม่งก็ไม่มีที่ให้มึงยืนแล้วนึกออกไหมไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นคนจะไม่แถมเป็นแบบเป็นประเทศอะไรนะเอ่อจาเมกาอีกไอ้เหี้ยคนจะไม่นิยมก็ไม่แปลกครับนะ ไม่แปลก ถัดมาครับผมนูโน่เมนเดสนูโน่เมนเดสนี่ผมได้ลองแล้วผมก็ใช้ได้นะ เร็วดีครับ แล้วก็intercept นี่ก็เอ่อเหมาะสำหรับแบ็คด้วย เหมาะสำหรับแบ็คแต่ว่าเอ่อผมว่ามันยังไม่หนึบขนาดนั้นนะชนก็จะถ้าไปชนกับพวกเทโออะไรอย่างงี้ก็ไม่เจ๋งก็ใช้คำว่ากลางๆแล้วกัน ก็คือใช้งานได้ทั่วไปไม่ได้ดี แต่ก็ไม่ได้แย่ครับ พอไปเทียบกับเทโอเทียบกับคาร์ลอสอะไรอย่างงี้ก็คือใช้งานได้ทั่วไปตัวนี้ หยิบมาใช้ได้ครับราคาถูกด้วยนูโน่เมนเดสครับ ถัดมาอาริซงอาริซงนี่ผมว่าก็กลางๆเหมือนกันจากที่ใช้ครับไม่ได้หวือหวา ไม่ได้แบบโอ้โหเฮียแบบอภินิหาร แต่ก็ไม่ได้แบบรั่วจนแบบน้ำตาจะไหล ผมว่าก็พอได้อาริซงทั่วไปทั่วไปนะ ถัดมาครับโจ๊กชัวคิมิดโจ๊กชัวคิมิดนี่ feel feel ฟิลิปลาม เอส บี ซี เลย feel feel ฟิลิปลามเลยเฮียแต่ว่าจะได้เป็น incisive แทนสตรง stat อะไรคล้ายฟิลิปลามมากเลยครับมันแพงชิบหายเลยคิมิดครับตัวละ ห้าแสนกว่า ก็เป็น ซี ดี เอ็ม จ๋าๆยิงบอลไม่ค่อยดีเป็น ซี ดี เอ็ม จ๋าๆเน้นแย่งบอลแล้วก็ออกบอลแย่งบอลออกบอลพลิกตัวได้ซ้ายขวาหมุนซ้ายขวาออกบอลพลิกตัวได้ซ้ายขวาหมุนออกบอลแต่ว่ามันมันมันไม่ดีตรงมันสี่สี่นี่แหละ ผมเลยมองว่า อืมผม ผมให้มันได้แค่กลางกลางว่ะไอ้เนี้ยมันไม่ดีตรงสี่สี่เนี่ยแหละครับสำหรับ ซี ดี เอ็ม นะฟิลิปลามยังได้สี่ห้านะแต่คิมิดมันได้สี่สี่ครับนะ ถัดมาครับผมลูคัสบาสเกต ลูคัสบาสเกตตัวนี้stat ใช้ได้นะ เร็วแล้วก็เเรื่องของการแย่งบอลอะไรอย่างนี้ก็พอได้ครับ แต่ว่าทีเด็ดคือเรื่องของ dribbling กับ passing ก็เป็นเหมือน feel feel แบบวิงแบ็กอะแต่ถามว่าเล่นแบ็กได้ไหมก็เล่นแบ็กได้นะ มี defense ให้ใช้ครับ แต่ว่าจะหนักไปทางวิงแบ็กเพราะว่ามันมี take deep กับ incisive incisive นี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกต่อยเล่นวิงแบ็กแต่ take deep เนี่ยน่าจะได้ใช้อยู่ครับผมก็กลางๆลูคัสบาสเกตก็ใช้งานได้ครับถั่วๆทั่วไปไม่ไม่ดีแล้วก็ไม่แย่ครับ ถัดมาครับกราเบียลมาเยสกันกราเบียลมาเยสกันนี่ความเร็ว แปดสิบแปด แล้วก็ Defense กับ Physical หลัก เก้าสิบ ครับผม แต่ว่า Play Style เนี่ยอาจจะอาจจะจ็อกกี้อาจจะไม่ดีเท่าบล็อกทองของเดลิทอะไรอย่างนี้ แต่ก็ใช้ได้ ก็ถือว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับกลางกลางกลางๆ อยู่ในเกณฑ์กลางๆ ไม่ได้หวือหวาอะไร เป็นตัวใช้งานทั่วไปไม่ได้แบบว่า ไอ้เหี้ยผมรู้สึกว่า ทำไมตัวบนบนมันน้อย <laughs> จะหมดแล้วนะไอ้เหี้ยต้องมาแล้วนะตัวบนบน ถัดมาครับวาเวเด้วาเวเด้นี่ผมพอจริงๆผมว่ามัน ไอ้เหี้ย อ่า stat มันโอเคนะ มัน box to box เลยครับ defense มีแล้วก็เรื่องของลูกยิงเนี่ยดีขึ้นเยอะนะ ยิงใกล้เนี่ยพอพอพอมีให้ใช้แล้วปกติแม่งจะไม่มียิงใกล้เลยแม่งจะมีแต่ stat ยิงไกลครับผม อันนี้พอมีให้ใช้แล้วแล้วก็เร็ว แล้วก็ passing dribbling ดี แล้วก็ physical เนี่ยถือว่าโอเคครับ ยิงแรงกับ ping pass ยิงแรงเนี่ยเป็นมันเหมือนติดตัวแม่งอยู่แล้ววาเวเด้อะแม่งเป็นตัวเทพแห่งการยิงแรงอยู่แล้ว ก็เลยก็เลยมองว่าไอ้ play style เนี่ยก็ไม่ไม่ได้แบบหวือหวาขนาดนั้น แต่ ping pass เนี่ยดีครับสำหรับสำหรับอ่ามิดฟิลด์แต่ข้อเสียหลักๆเลยคือแม่งสี่สี่ครับ มันสี่สี่แล้วก็ผมว่าเรามีกองกลางที่วิ่งแบบไอ้เหี้ยแบบอาจจะไม่ถึง เก้าสิบ นะ แต่ก็ แปดสิบ ปลายๆแล้วแบบว่าอย่างอื่นแม่งดีกว่าวาเวเด้ไปไปเกือบหมดแล้วอะนึกไหมอย่างอื่นแม่งดีกว่าวาเวเด้ไปเกือบหมดแล้วอะแต่อย่างน้อยคือ เอ่อเรื่อง เอ ไอ อะไรแย่งบอลมันก็ถือว่าทำได้ดีครับเวเด้อ่ะผมให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกัน ลิงง่ายด้วยเรอัลมาดริด ถัดมาครับเลวานเลวานผมใช้แล้วทื่อชิบหายพลิกซ้ายพลิกขวาช้าแต่ถ้าเรื่องความคมนี่ก็แน่นอนครับ feel feel พี่เกลิกมุลเลอร์ก็คือคมกริบเนียนกริบไอ้เหี้ยยิงเลียดนี่คือแบบยิงเลียดนี่คือยิงเลียดแล้วเข้ามุมยิงเลียดแล้วเข้ามุมแต่ยิงออกก็มีนะ <laughs> มันไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ยิงเลียดแล้วเข้ามุมยิงเลียดแล้วเข้ามุม skill move สี่ weak foot ห้าครับผมเก่งอยู่นะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ใช้แบบพวกแบบพลิกซ้ายพลิกขวาเนียนๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวอาจจะแบบว่าเอ่อจ่ายยัดแล้วโป้งจบเลยอะไรเงี้ยไม่เยอะอะไม่เยอะแต่มันก็ออกบอลได้นะชิงบงชิงบอลอะไรอย่างงี้ได้ครับแล้วก็สุดท้ายครับโมฮัมเหม็ดซาร่าครับซาร่าตัวนี้ยังไงผมก็ให้ได้แค่เก่งคือเก่งเลยอะยังไงแต่ว่าไม่ถึง end game เพราะว่าผมว่ายังยังสู้ตัว ที วาย ไม่ได้เลยครับ ที วาย ยังดีกว่าแต่ว่าซาร่าตัวนี้ก็ถือว่าเอ่อเรียกว่าน้องๆ ที วาย แล้วกันน้องๆ ที วาย เอามาใช้งานน้องๆ ที วาย ห้าสี่ rapid แล้วก็ปั่นทองครับผมนะ มาทีนี้เหลือแต่ไอจอนและไอ้เหี้ยนะ เอาตัวแรกก่อนเลยแล้วกันครับเอาใครดีอะเอาฟิลิปลามก่อนเลยแล้วกันฟิลิปลามเนี่ยผมว่าดีกว่าบักคิมมิชครับ stat บางอย่างอาจจะด้อยกว่านะแล้วก็ long ball เนี่ยเอ่อมันแล้วแต่คนใช้ว่ะ long ball กับ incisive incisive มันเป็นการกดสามเหลี่ยมใช่ไหมแทงทะลุช่องครับไอ incisive ทองของคิมมิชอ่ะมันเป็นการใช้สามเหลี่ยมเฉยๆส่วนไอ้ long ball เนี่ยมันใช้ แอล หนึ่ง สามเหลี่ยมหรือว่ากด O คือจริงๆคือจะบอกว่าอันไหนดีกว่ากันเนี่ยมันก็พูดยากนะนึกออกมันแล้วแต่คนใช้บางคนใช้แบบว่าจ่ายยัดมาแล้วตักทีเดียวข้ามหัว แอล หนึ่ง สามเหลี่ยมเงี้ยไอ้ลูกไอ้ไอ้ลูกตักข้ามหัวโกงๆอ่ะ แอล หนึ่ง สามเหลี่ยมอะไรเงี้ยฟิลิปลามก็ได้เปรียบแต่ถ้าสมมติว่ามึงแบบว่าเน้นแบบเพื่อนวิ่งแล้วกดสามเหลี่ยมแทงทะลุช่องก็คิมิตมันแล้วแต่คนใช้ว่ะไอ้เหี้ยแต่ละคนมันเล่นไม่เหมือนกันไงเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยผมผมว่าอาจจะชั่งน้ำหนักกันยากแต่ว่า คือที่สิ่งที่ฟิลิปลามมีดีกว่าและเห็นชัดเจนคือ weak foot ครับ weak foot ดีกว่าผมว่าแล้วก็ค่าทำถูกด้วยฟิลิปลามแสนกว่าแต่ผมชอบมันเล่น อาร์ บี มากกว่านะเพราะ anticipate มันจะได้ใช้บ่อยๆหน่อยแต่ส่วนถามเล่น ซี ดี เอ็ม ได้ไหมก็เล่นได้เล่น ซี ดี เอ็ม ได้ไหมก็เล่นได้แต่ว่าชอบเล่น อาร์ บี มากกว่าสำหรับฟิลิปลามครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยโอเคอยู่วอเตอร์ซานี่ผมมาลองแล้วผมว่ามันเก่งเลยนะวอเตอร์ซาเนี่ยผมว่าเก่งเลยนะแต่ผมว่า มันมันไอไอวันเดอร์ซาตัวเก่ามันจะลุกช้าหน่อยตัวนี้ลุกเร็วกว่าครับแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้แบบ มันไม่ไร้ที่ติอ่ะเข้าใจปะมันไม่ไร้ที่ติอ่ะผมไอจริงๆภาคนี้ผมเล่นมาโหยังไม่เจอยังไม่เจอผู้รักษาประตูที่ไร้ที่ตินะแบบ number one อ่ะแบบทุกคนจะเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยตัวนี้แหละแม่งเทพสุดแต่ว่าเก่งครับวันเดอร์ซาตัวนี้เก่งกว่าตัวทันเดอร์พอสมควรเลยเก่งกว่าตัวทันเดอร์พอสมควรเลยแต่ว่าผมยังไม่เจอตัวที่แบบโหทุกคนแม่งแบบไอ้เหี้ยแบบผมไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบ feel แบบไอ้เหี้ย บุ๊ฟ <laughs> feel แบบไอ้เหี้ยแบบเทเซเกนภาคยี่สิบอะไรเงี้ยคูตัวภาคยี่สิบสามอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เจอครับยังไม่เจอยังไม่มีเหี้ย ถัดมาครับพี่เกลิกพี่เกลิกนี่ผมให้เกรดเดียวกับเลวานเลยก็คือเอ่ออาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวพุ่งทะลุทะลวงอย่างนี้แต่ว่าจบสกอร์โคตรดีครับคมและยิงได้ทุกแบบเลยเหี้ยมงได้ยิงด้วยเท้าได้สองเท้าหรือว่าชิงบอลกับเพื่อนก็พอทำได้ครับตัวนี้ดีครับ ถัดมาครับซาบี้ซาบี้นี่ถ้าเรื่องของการจ่ายบอลนี่ถือว่าเนียบครับแต่ว่า defense มันก็มีให้ใช้นะแต่มันแย่งบอลไม่เก่งหรอก เอ ไอ แย่งบอลมันสู้พวก ซี ดี เอ็ม จ๋าๆไม่ได้ครับไปชนกับคิมิชชนอะไรพวกนี้ไม่ได้ มันก็มีพอให้ใช้แหละ แต่ว่าถ้าจ่ายบอลเนี่ยคือเนียบครับแต่จริงๆน่าเสียดายซาบี้ควรจะ weak foot ห้า สองเท้ามันเท้าซ้ายมันจะได้แบบว่าเฉียบ จริงๆผมว่า weak foot สี่กับค่า passing เก้าสิบเก้าเนี่ยแล้วก็เก้าสิบเก้าหมดเลยนะแล้วก็เรื่องของเอ่อ play style เนี่ยแม่งมาขนาดนี้เอาจริงๆ weak foot สี่ก็เพียงพอแล้ว แต่เพื่อความ perfect มันต้องห้านึกว่าตัวเลขมันทำให้กูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันขัดตา <laughs> มันขัดตาแต่มันเก่งมากเลยนะจ่ายบอลเก่งมากเลยครับไอ้เหี้ยแล้วก็ความเร็วอะไรอย่างงี้ก็ไม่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 ถึงกับช้า แปดแปดแต่ปกติซาบี้มันชอบช้าไงแปดแปดแต่ว่ายังก็ยังติดเรื่องลูกยิงเรื่อง def อะไรอย่างงี้ผมว่าก็ใช้ได้อะแต่ผมว่าแม่งไอ้เหี้ย ผมผมรู้สึกว่าแม่งผมมีกองกลางที่ดีกว่านี้ผมมีกองกลางที่ดีกว่านี้ครับในในราคา สองสามแสนนะนึกออกไหม ถัดมาครับทูรามครับทูรามนี่เป็นแบ็คที่แบบอาจจะบอกว่าครบเครื่องไม่ได้ คือมันเล่นได้ อาร์ บี กับเซนเตอร์ผมว่าตัวเนี้ยผมเชียร์ไปทางเซนเตอร์แล้วเพราะว่า defense กับ physical มันดีมากแล้วความเร็วมันสูงมากครับแล้วก็ตอนเนี้ยเรื่องปกติมันจะมีปัญหาเรื่องลูกมงไงตอนพวกเตะมงเตะมุมอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่พอไอ patch ที่มันแก้ aerial ทองมามงลำบากเนี่ยทีนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาละมันมันจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วมี anticipate ทองมีบล็อกทองความเร็ว เก้าสิบเอ็ด defense เก้าสิบสี่ physical เก้าสิบสี่สำหรับเซนเตอร์แบ็กนี่ก็คือสุดๆแล้วนะ ถือว่าสุดแล้วนะครับแต่ว่ารูปร่างอาจจะอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ เอ ไอ มันก็เก่งนะ เอ ไอ มันก็เก่งครับยิ่งมี anticipate ทองมันน่าจะเหนียวขึ้นเยอะก็ตอนที่ผมใช้ตัวตัวชาวบ้านมันอะมันจะ tackle ไม่ค่อยขาดครับมันจะได้บ้างไม่ได้บ้างด้วยความที่ว่าตัวมันเล็กไงจังหวะปะทะอะไรเงี้ยแล้วจิ้มบอลแย่งแย่งบอลจากตีนเนี่ยเออไม่ค่อยมีปัญหาครับพอมี anticipate ทองเนี่ยมันก็ช่วยให้มันหนึบขึ้นพอสมควรเลยแล้วก็มีบล็อกทองส่วนสไลด์ทองก็ติดตัวแม่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วความเร็วขนาดนี้เฮีย ผมลังเลว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย end game ไหวไหมวะไอ้เหี้ย stat แม่งก็มาสวยแล้วนะไอ้เหี้ย ไม่เอาอะขัดใจรูปร่างครับ รู้สึกว่าพอเจอพวก rapid มันยังไงมันก็ผมผมผมยังไม่ได้ลองนะแต่ว่าส่วนตัวผมว่าถ้าเจอพวก rapid อาจจะ พวกแบบพวกพวกตัวรูปร่างดีๆหน่อยอย่างจีบาลีอย่างเงี้ย rapid ผมกลัวว่าจะชนมันไม่ค่อยเข้าอะดิไอ้ด้วยรูปร่างด้วยไซส์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะชนมันไม่ค่อยเข้าแต่ก็พอวัดพอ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 เหวี่ยงได้อยู่แหละไอ้ หรือ end game วะเคยอยู่ยูเว่อะ end game ก็ได้อะไอ้เหี้ยเคยอยู่ยูเว่ครับอ่ะถือว่า end game แล้วกันเพราะเคยอยู่ยูเว่ครับไอสัตว์แล้วก็สุดท้ายครับตัวสุดท้ายครับไอ้ ริคาโดเรเต้กาก้าตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่า กาก้าไม่หนืดนะ อุดแชมป์สิบแปด win ดิวิชั่น Elite แบบสบายสบาย ไอ้เหี้ยแต่เอาจริงๆนะผมเล่นมันก็ยังทื่อๆนะ มันก็ไม่ได้พริ้วอะไรขนาดนั้นส่วนสูงมันสูงไง ตัวมันค่อนข้างสูงครับแต่มันก็ไม่ได้แบบมันมันก็ไม่ได้ถึงกับแบบหนืดนะเว้ยตัวเนี้ยแต่มันก็ไม่ได้มันมันก็ต้องบอกตรงๆมันไม่ได้พริ้วอะ balance มันก็มา แปดสิบแปด ครับ ยังไม่ถึง เก้าสิบ ครับ แล้วก็เรื่องของการจ่ายบอลอะไรเงี้ยเออโอเคดีครับยิงเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้เฉียบมากนะ เหมือนกาก้ามันไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ตัวจบสกอร์มันเป็น ซี เอ เอ็ม ครับที่เอามาเล่น เอส ที ได้มียิงเลียดมีปั่นทอง แต่จริงๆผมว่ามันมัน อ่ะถ้าอ่ะถ้าถ้าเรื่องความคมอ่ะผมว่ายังสู้ซาร่าไม่ได้เลยด้วยซ้ำครับ สู้ซาร่าไม่ได้เอ่อแล้วก็เรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยก็ไม่ได้เฉียบจนแบบ แบบโอ้โห แบบบือหวาเรื่องของ dribbling ก็ไม่ได้แบบสุดอะจริงๆผมว่าจริงๆอะกาก้าเป็นตัวที่ทำทุกอย่างได้หมด แต่ผมรู้สึกว่าแบบยืนมายืน ซี เอ เอ็ม ก็เป็นแบบว่าตัวที่ยิงได้ยิงได้ดี จบได้ดี แต่ไม่ perfect นึกออกไหมยิงได้ดี จบสกอร์ได้ดี เลี้ยงบอลได้ดี พาบอลตะลุยได้ดี จ่ายบอลได้ดี แต่มันไม่ perfect อะนึกออกไหมถ้าไปชนกับแบบสมมุติอืม อย่างโรนัลดินโญ่อย่างเงี้ยโรนัลดินโญ่มันก็จะไปทางแบบว่าไอ้เหี้ยเลี้ยงบอลดีมากๆไปเลยแบบ perfect เลย แล้วก็ความเร็วทะลุทะลวงเนี่ย perfect ไปเลยโดอ้วนนี่ก็จบสกอร์ทะลุทะลวง perfect ไปเลย แต่กาก้าเนี่ยมันจะแบบไอ้เหี้ยแบบเก่งหมดอะเก่งหมด แต่จะไม่แบบว่าจนแบบติดเพดานอะก็คือใช้ได้หมด ซี เอ็ม เห็นว่า ซี เอ็ม มันก็ยืนได้ เอส ที มันก็ยืนได้อะไรเงี้ยทรงทรงแบบไอ้เหี้ยอย่างเปเล่อย่างเงี้ยผมว่าเปเล่อยู่เหนือกับกว่ากาก้าไปอีก step หนึ่งคือเปเล่แม่งยิงคมมากครับแม่งยิงคมมากลูกหมุนตัวยงหมุนตัวยิงอะไรแม่งแบบลูกเบอร์มันยิงได้หมดเลย แล้วก็มันเร็วทะลุทะลวงดี จ่ายบอลโอเค ดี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 แล้วก็มี perfect เรื่องลูกยิงเนี่ยกาก้าเนี่ยผมว่า ไอ้เหี้ยเอ้ย กูลำบากใจเวลาจะต้องเอาตัวแพงๆมาอยู่ในอันดับเก่งว่ะ ไม่สุดจริงๆครับไอ้เหี้ยสำหรับผมผมว่าแต่มันมันแจกตัวยืมนี่ใช่ไหมมันแจกตัวยืมสิบเกมก็ไปลองกันตัวเอง ความคิดเห็นคุณผู้ชมอาจจะไม่เหมือนผม แต่ว่า ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่าไอ้แค่แบบ รู้สึกว่าถ้าความเป็น striker ความเป็น เอส ที อย่างเงี้ยแม่งก็ยังสู้โดไม่ได้ สู้ซัวเรสไม่ได้นึกออกไหมถ้าเป็น striker อย่างเงี้ยสู้ตอเรสอีโวไม่ได้ ถอยกลับมาถอยกลับมาเป็น ซี เอ็ม แม่งก็สู้พวกเจปงเจปูอะไรอย่างงี้ไม่ได้ครับ อืม แต่ว่าอย่างน้อยมันไม่หนืดนะ แชมป์สิบแปด บีดิวิชั่น Elite แบบสบายๆ เพราะฉะนั้นก็ตามนี้ครับนะ tier list ของผมจัดไว้ประมาณนี้ อย่างน้อยมีตัว end game ตัวหนึ่งกูก็ happy แล้วไอ้เหี้ยนะอย่างน้อยก็มีตัวหนึ่งครับไอ้เหี้ย พอได้ end game ครับนะ ประมาณนี้ครับสำหรับทีมสองครับ เดี๋ยวไปรอนู่น Immortal promo ที่มีเฉพาะไอคอนกับฮีโร่และสาม playstyle ด้วยน่าจะมันนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า